เมืองโบราณซับจำปาเป็นที่รู้จักครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยคณะสำรวจจากกรมศิลปากรและหน่วยปราบศัตรูพืชกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสำรวจบริเวณป่าบ้านซับจำปา ต่อมาจึงได้มีนักวิชาการทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศสนใจทำการศึกษาเกี่ยวกับเมืองโบราณแห่งนี้เรื่อยมา
แหล่งโบราณคดีเมืองซับจำปานะครับเป็นแหล่งที่ ได้เคยมีการขุดค้นทางโบราณคดีมาแล้วหลายครั้งก็พบว่าเป็นเมืองโบราณใน ยุคประวัติศาสตร์เริ่มแรกที่เราเรียกว่าสมัย ทวารวดีนะครับได้มีเคยมีการพบศิลปะวัตถุที่สำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนาเช่นพระพุทธรูปนะครับธรรมจักรเสา แปดเหลี่ยมมีจารึกคาถาในพระพุทธศาสนาเป็นคาถาหัวใจของพระพุทธศาสนาที่เราเรียกกันว่าคาถาเยธรรมา นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่าทับจำปานั้นเนี่ยเป็นเมืองที่ นับถือพุทธศาสนารุ่นแรกๆที่พบในภาคกลางของประเทศไทยและน่าจะเป็นเมืองที่มีความสำคัญนะครับระดับสูงมากแห่งหนึ่งเพราะว่าได้พบ วัตถุที่พบน้อยมากๆตามเมืองโบราณสมัยทวารวดีในประเทศไทยพบเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นนะครับจึงมองได้ว่าน่าจะเป็นศูนย์กลางที่สำคัญแห่งหนึ่งในช่วงสมัยทวารวดีซึ่งจัดเป็นยุคประวัติศาสตร์เริ่มแรกของประเทศไทยนะครับและก็ร่วมสมัยกันกับ เมืองทวารวดีที่ ตัวจังหวัดลพบุรีหรือเมืองละโวด้วย
นอกจากนี้บริเวณแห่งนี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นป่าผืนเดียวในโลกที่มีต้นจำปีสิรินธรพันไม้ดอกดึกดำบรรพ์ที่ดำรงอยู่ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้มาช้านานเบ่งบานด้วยลำต้นสูงใหญ่ปรากฏอยู่ณสถานที่แห่งนี้แห่งเดียว จำปีสิรินธรมีความแตกต่างจากจำปา จากการบันทึกเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยผู้เชี่ยวชาญพันไม้ยืนยันว่าเป็นพันไม้ชนิดใหม่ของโลกจึงร่วมกันเขียนรายงานการค้นพบโดยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ชื่อพระนามาภิไธยเป็นชื่อพืชชนิดใหม่ว่าจำปีสิรินธร อันเป็นการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่พระองค์ได้ทรงลงมือปลูกด้วยพระองค์เอง ส่วนที่เรียกว่าจำปานั่นก็เพราะเรียกตามสีของกลีบดอกที่ร่วงอยู่โคนต้นมีสีเหลืองจำปาและนี่ก็คือเหตุของที่มาของชื่อหมู่บ้านซับจำปา เมืองโบราณซับจำปานั้นเป็นแหล่งความรู้ชั้นเลิศสำหรับบรรดานักเรียนนักศึกษาและนักวิชาการทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ให้เข้ามาสำรวจด้วยหัวใจที่ใฝ่หาความจริงอันปรากฏอยู่ภายนอกแหล่งโบราณคดีแห่งนี้เพื่อให้เข้าถึงรากเหง้าทางความเชื่ออักษรภาษาและศิลปกรรมอันเป็นนัยยะที่สะท้อนออกมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมจะมาวาดภาพประกอบ การเล่าเรื่องเมืองละโวนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะทวารวดีนะครับ ในวันนี้เนี่ยจะมีการเขียนภาพประกอบที่พัฒนามาจากยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ในตอนศิลปะทวารวดีเนี่ยจะเป็นศิลปะในช่วงของยุคประวัติศาสตร์นะครับ ในการวาดภาพประกอบภาพนี้นะครับ พื้นภาพที่ผมจะใช้ก็คือเป็นกระดาษสานะครับ